เอาละจ้ะถ้าใครทายถูกเนี่ยฉันให้ไปเลยห้าพันแต่ถ้าทายผิดจ่ายฉันมาแค่พันเดียวก็พอ
นี่แน่ใจนะถ้าทายถูกได้ห้าพันอะ
จริงสิจ๊ะฉันเนี่ยพูดคำไหนคำนั้นอยู่ละ
<laughs> เกมง่ายแบบนี้ก็หวานหมูสิวะนี่น้องรู้เปล่าว่าพี่เป็นแชมป์กับเกมนี้นะเว้ย
จ้ะพี่หนูจะคอยดูนะจ๊ะว่าแต่พี่จะเลือกทางไหนละจ๊ะ
เลือกทางไหนหรอ นี่เราทางนี้เตรียมเงินห้าพันไว้เลย
โอ๊ย ทางนี้นะจ๊ะ ทางงั้นเนี่ยจะเปิดแล้วนะ หนึ่ง สอง
เฮ้ย
ออนเนี่ยเมื่อกี้ผมเลือกทางนี้ถ้าผมลงเงินได้ตั้งห้าพันแล้ว
จริงเหรอ
นี่นี่น้องโกงพี่เหรอ
โอ้ยหนูจะไปโกงพี่ได้ไงล่ะพี่ตาฝาดเองหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ยอมงั้นขอเล่นอีกรอบนึง
โอ้ยพี่พี่เล่นมาสามรอบแล้วยังไม่จ่ายสตาร์เลยเอามาเลยสามพันอะ
เฮ้ยเล่นตาหนึ่งไม่ได้หรือไง
ไปจะไปไหนก็ไปเถอะเล่าเฮ้ย
โถ่ฝากไว้ก่อนเว้ย
โอ้ยเบื่อจริงๆพวกแพ้แล้วพานเนี่ย แล้วคุณล่ะสนใจเล่นไหม
เอ่อ สนใจครับ
ถ้างั้นเนี่ยฉันจะหมุนแล้วนะ เลือกเลยจ้ะว่าบอลอยู่ทางไหน
ผม เลือกทางนี้ครับ
เดี๋ยวสิปันออนว่ามันอยู่ทางนี้นะเปลี่ยนไหม
คุณฉันว่าคุณเชื่อแฟนคุณดีกว่านะเคยได้ยินไหมใครเชื่อแฟนเนี่ยได้ดีทุกคนเลยนะ
ไม่นะครับอันนี้มันเป็นเงินของผมเพราะฉะนั้นผมจะเลือกทางไหนมันก็เรื่องของผมนะครับคุณแม่ค้ารีบเปิดนะครับทางนี้ครับรีบเปิด
เชื่อออนเถอะปันเจ้าของเกมอ่ะเขายังบอกเลยว่าอยู่ทางนี้เปลี่ยนเถอะนะ
ใช่ค่ะคุณคุณน่ะเชื่อแฟนคุณเถอะที่ฉันช่วยคุณสุดๆแล้วนะ
ไม่ครับผมเลือกทางนี้เอาผมเอาทางนี้รีบเปิดเลยครับ
งั้นฉันจะเปิดแล้วนะ หนึ่ง สอง
เป็นไงล่ะ
โหไม่ไงวะ
เห็นไหมออนผมบอกแล้วว่าอยู่ทางนี้เออคุณแม่ค้าครับห้าพันนะครับ
อืม
ขอบคุณครับ
คุณคะคุณสนใจเล่นไหมคะ
เออออนผมว่าพอกันเถอะนะรีบกลับบ้านกันเถอะ
เดี๋ยวฉันมาเล่นนะจ๊ะรอแป๊บนึงจ้ะ
ได้เลยค่ะรีบๆมานะคะ
ปั่น ปั่นลองคิดดูนะ ถ้าเราเสนอเงินจำนวนมากๆที่เขาอะแลกกับการที่เขาให้เงินเราสองเท่าถ้าเราทายถูก ออนว่าเขาต้องรับคำท้าของเราแน่เลย
มันไม่เสี่ยงไปหน่อยออนไอ้เงินพวกนี้ก็เป็นเงินเก็บส่วนตัวของเรานะ
ออนเชื่อมั่นในตัวปั่นนะออนรู้ว่าปั่นอะทำได้ ไปไปเล่นอีกรอบหนึ่ง
พี่น็อตน็อตขึ้นมาได้แล้ว
เมียจ๋า เมียจ๋าเรียกผัวจ๋ามาเนี่ยมีอะไรจ๊ะ
ฉันว่าฉันมีแผนพี่เอาหูมานี่
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวผัวจ๋าเนี่ยทำให้เมียจ๋าเองผัวจ๋าเนี่ยทำได้อยู่แล้วเมียจ๋าไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ
พี่น็อตพี่น็อตเขามาไปไปหลบก่อน โห รอบนี้พกเงินมาเยอะจังเลยนะคะ
นี่น้อง พี่มีข้อเสนอให้ พี่จะลงเงินหนึ่งแสน ถ้าพี่แพ้น้องเอาเงินนี้ไปเลย แต่ถ้าพี่ชนะ น้องต้องจ่ายมาสองเท่าน้องเอาไหม
ได้สิคะ ทีนี้ก็หวานหมูแล้วเรา ถ้างั้นเนี่ยจะเริ่มเกมแล้วนะคะ ใส่บอลไป ชึบ หมุนแล้วนะคะ เลือกมาเลยค่ะว่าลูกบอลอยู่ทางไหน
ปั่น ปั่นว่ามันอยู่ทางไหนอะ
มันคิดว่า ทางนู้นนะ
ออนว่า มันอยู่ทางนี้นะ แต่ว่ารอบนี้ออนเชื่อปั่นแล้วกันแต่ถ้าไม่ถูกอะปั่นไม่รอดนะ
เอาทำไมมาลงที่ผมอย่างนั้นนะออน ปั่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าคิดว่าทางนู้นนะ
เอาล่ะ ถ้างั้นเนี่ย ฉันจะเปิดแล้วนะ ทางนี้เนาะ หนึ่งสอง เสียใจด้วยนะคะไม่มีลูกบอล ถ้างั้นแสดงว่าเงินนี่ก็ต้องเป็นของหนูใช่ไหมคะ
กูไม่น่าเชื่อมึงเลยปั่นกูบอกมึงแล้วใช่ไหมมันอยู่ทางเนี้ย
ออนรู้ไหมออนไม่เลือกเองอะ
มานี่เลยนะเมื่อกี้ก็บอกว่าใช่ไหมอยู่ทางนี้ฮะเงินได้หนึ่งแสนทำยังไงดีฮะไม่มีเงินแล้วเนี่ยฮะ
บอกคุณแล้วไงออน
ก็บอกว่าอยู่ในถังแล้วทำไมไม่เชื่อออนฮะทำไมฮะกู
เลือกเองสิ
บอกแล้ว